สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนและประชาชนชาวกทมทุกท่านครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ที่จะถึงนี้พวกเราพรรคไทยสร้างไทย เราจะไปจัดกิจกรรมกันที่พื้นที่เขตดอนเมืองกรุงเทพครับ การุณ โหสกุลครับ ดอนเมืองไม่ทิ้งกัน การุณไม่ทิ้งใครพรรคไทยสร้างไทยไม่ทิ้งปัญหาคนกรุงครับ เราจะมาสอบถามพี่เก่งการุณว่าในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง นี้เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ พี่เก่งสวัสดีครับ พี่เก่งครับวันอาทิตย์นี้มีจัดกิจกรรมอะไรยังไงในเขตดอนเมืองบ้างครับพี่
ครับขอบคุณนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าวันอาทิตย์นี้เป็นวันที่พวกเรา ชาวไทยสร้างไทยทุกคนครับนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แล้วก็ยังมีเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย นาวากาศตรีสิทธาธิวารีนะครับพร้อมกับผู้อำนวยการสำนักงานปราบโกงของพรรคไทยสร้างไทย นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพครับแล้วก็ทีมงานเศรษฐกิจพร้อมกับทีมผู้สมัครทุกคนของพรรคไทยสร้างไทย จะไปที่เขตดอนเมืองครับไป แก้ปัญหาคนกรุงแก้ทุกคนกรุงโดยนโยบายที่เราจะบอกว่ากทมแก้ทุกคนกรุงที่สำคัญครับทางหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยก็จะแถลงนโยบายแล้วก็เปิดนโยบายใหม่ๆที่รับใช้พี่น้องประชาชนคนกรุงอย่างแท้จริงครับ
อย่างที่บอกเลยครับว่าใครที่ชอบลีลาการปราศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นของพี่เก่งการุณก็ดีนะครับของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ดีพี่ปุ่นนาวากาตรีสิทธาธิวารีนะครับพี่ป๊อปอนุดิษฐ์นาครทัพโอ้โหได้ข่าวว่ามีพี่สุพันธ์มงคลสุธีด้วยต้องบอกกันว่าแกนนำของพรรคทุกคนพร้อมรบในเวทีนี้แบบเต็ม steam เลยนะครับอย่างที่บอกว่าปัญหาคือปัญหาใหญ่เหลือเกินคือปัญหาของคนกรุงครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้ปัญหาฝุ่นพิษต้องบอกกันว่ารบกวนพวกเรามากและถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนนะครับในเวทีนี้จะมีวิธีการแก้ปัญหาฝุ่นพิษอย่างเป็นรูปธรรม
ใช่ครับพี่หนุ่ย เรามากันในธีมกทม แก้ทุกข์มหานคร
ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เราจะค่อยๆปราศัยแบบเนี้ยไปเรื่อยๆทุกเขตของกทมครับ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วเราจะเอาปัญหาของคนกรุงจริงๆมาถกกันว่าพรรคไทยสร้างไทยมีนโยบายแบบไหนอย่างไรนะครับผมบอกเลยเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
พี่น้องที่รักครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคมเวลา สี่โมงเย็นเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนคนดอนเมืองมาพบกับผมในการเปิดใจบ้านหลังใหม่หัวใจดวงเดิมอย่าลืมนะครับ ผมจะพูดทุกเรื่องที่ท่านอยากรู้ผมจะพูดทุกเรื่องที่ท่านไม่เคยได้ยิน อย่าลืมนะครับครั้งนี้เป็นการเปิดใจในบ้านหลังใหม่หัวใจดวงเดิมดอนเมืองไม่ทิ้งกันการุณไม่ทิ้งใคร แล้วพบกันนะครับ